1 ล้านล้านล้านบาท นี่เห็นไหมครับแบรนด์เนมชิ้นแรกครับนี่อันนี้เป็นชิวทรงซิ่งจาก Puig ครับอันนี้แบรนด์นี้จากสเปนทุกคนนะครับแล้วก็เนี่ยมีใส่น็อตไทเทเนียมเห็นไหมลงมาอีกนิดนึงทุกคนจะเห็นว่าตัวอุดกระจกเนี่ยฐานอุดกระจกมันจะไม่เหมือนตัวปี 24 นะทรงจะแตกต่างเลยนะครับแล้วก็อันนี้คืองานจาก Lightech นะแบรนด์เนมขาตรงเนี้ยเราก็ใส่น็อตไทเทเนียมเก็บรายละเอียดให้อย่างชุดหน้าตรงนี้อันนี้ผมสไลด์แกนให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับในระยะนิ้วครึ่งนะครับเป็นการสไลด์แกนเอานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกิมมิคครับอันนี้งานจาก Baphomet ครับเป็นตัวโลโก้นะครับที่ใส่ปิดเข้าไป 3,500 ทุกคนจานดิสนะครับก็จะเป็นของ Sunstar ไซส์298 มิลนะครับเก็บรายละเอียดด้วยน็อตไทเทเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือทำรอชุดเบรกแล้วก็ชุดโช้คหน้าเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะสั่ง FGR มาใส่ด้วยแล้วก็ตัวล้อก็เป็น MFZ ครับสีแดงคือต้องบอกว่าลูกค้าชอบสีแดงมากคันนี้น่าจะเป็นคันแรกด้วยที่ใส่ล้อสีแดงนะสำหรับ T-Max นะครับก็ตอนนี้พอดีช่วงนี้เราได้ของ MFZ มาเราก็เลยใส่ MFZ ให้กับลูกค้านะคู่นี้ก็ 69,000 บาทนะครับทุกคนนี่พร้อมกับยาง Pirelli Rosso Scooter นะครับสวยๆอย่างนี้เลยเก็บรายละเอียดด้วยน็อตไทเทเนียมเห็นไหมคือต้องบอกโซนนี้เป็นโซนที่ผมรู้สึกว่าเหมือนขับยานอวกาศอ่ะผมอยากนำเสนอตัวนี้มากเลย Moto Gadget Made in Germany ครับกระจก CNC ที่ตรงนี้ครับไม่ใช่กระจกแต่คือเป็นการเขาเรียกเหมือนปัดชิ้นงานอ่ะให้มันเงาแบบเงาวิ่งเหมือนกระจกเลยแล้วก็แบบคือกลางคืนก็โคตรชัดเลยชัดกว่ากระจกจริงด้วยตัวนี้คู่ละ 12,000 ครับ <laughs> ราคานี้จุกๆครับปลอกแฮนด์โดมิโนครับอันนี้สีแดงเพราะลูกค้าชอบสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับจะเป็นตัวเปิดปุ่มเปิดไฟเลี้ยวครับจาก Baphomet นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นงาน CNC นะครับสวยๆอันนี้ไม่แพงมาก 1,500 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงเบรกมืองานจาก Rizoma ครับ Made in Italy เห็นปะเป็นตัวดึงเบรกมือเนี่ยเบาๆนะครับของเดิมมันจะเป็นยางทุกคนนะตัวนี้เป็นงาน CNC เบาๆดีไซน์สวยน็อตก็ไทเทเนียมเราเก็บรายละเอียดให้เห็นปะเนี่ยน็อตฝาไทเทเนียมนะครับอย่างนี้ตัวนี้ครับเป็นตัวเปิดกุญแจเป็นตัวครอบครับงานจาก Rizoma เช่นเคยเดี๋ยวถ้าเกิดเบรกมาโช้ค FGR มานะโหผมบอกเลยสุดตารางสำหรับคันนี้ครับ